สวัสดีครับ Hi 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 everyone นะครับ Welcome to ช่อง Gankster Channel นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาดูในช่อง Gankster Channel หรือว่าใครที่เคยดูช่อง Gankster Channel มาแล้วก็นี่ถือว่าเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยของเราดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้ทำวิดีโอเกี่ยวในช่องเรามานานมากแล้ว ซึ่งวิดีโอเก่าๆเนี่ยเราก็ทำตั้งแต่สมัยเราเรียนเนาะจนเราเรียนจบ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเราก็ทำงานมาได้สักพักแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเออ ทำไมเราไม่ลองกลับมาสู่ช่อง Channel ของเราอีกบ้าง เพราะเราก็เปิดวิดีโอคนอื่นดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยคิดว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์ในด้านด้านหนึ่ง ซึ่งอยากจะมาแชร์ทุกคนได้ฟัง ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ยังไม่ค่อยมีคนทำมากเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ก็คือช่วง The Perfume World นั่นเอง ก็ในคอนเทนต์ของช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่พูดถึงเกี่ยวกับน้ำหอม ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันดี หรืออาจจะเป็นน้ำหอมในแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าเออแบรนด์นี้เป็น niche brand นะ ถ้าเก้งหามาได้เก้งจะพยายามหามาให้ได้นะคะ แล้วก็เราจะมาพูดถึงว่าน้ำหอมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือน accessory อย่างหนึ่งหรือเป็นเครื่องประดับอะเนาะว่าเราควรจะใส่น้ำหอมออกจากบ้าน เพราะว่าอย่างทุกคนเนี่ยใส่เสื้อออกจากบ้านถูกไหมน้ำหอมมันก็เปรียบเสมือนเสื้อผ้ามันเป็นการบ่งบอก character ของแต่ละคน มันคงจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับบุคลิกของตัวเอง ซึ่งแบรนด์แรกที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนาะก็คือแบรนด์ของอยู่ด้านขวามือของเรา CalvinKlein นั่นเองทำไมเราถึงเลือก CalvinKlein ไปเป็นแบรนด์แรกนั่นเอง CalvinKlein เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่คุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับคนไทยหรือว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้เป็นแบรนด์น้ำหอมที่ใครๆก็ใช้อะเนาะแต่ว่าเราลองมาคิดดูสิว่าอะไรกันแน่ที่เราทำให้รู้จัก CalvinKlein กัน บางคนก็จะคิดว่า เอ๊ะจัสตินบีเบอร์หรือเปล่านะ เอ๊ะ underwear หรือเปล่านะ ใดๆใดๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้ CalvinKlein เนี่ยมีชื่อเสียงหรือว่าคนรู้จักเขาหรือ worldwide ก็คือจีนนั่นเองนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมวันนี้เราถึงใส่เสื้อผ้าแบบนี้นั่นเอง เพราะว่าตัว CalvinKlein เนี่ยเขาหยิบจีนขึ้นมาหรือว่าเสื้อผ้ายีนขึ้นมาเนี่ยมาทำเป็นแฟชั่น หรือว่าเอามาทำให้มันเป็นแบบเสื้อผ้าที่มันดูแฟชั่นมากยิ่งขึ้น มันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยมีชื่อเสียง เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์แรก ๆ ของโลกที่ใช้ยีนส์มาทำเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นเอง แต่เรามาวันนี้เรามาพูดถึงน้ำหอมของ CalvinKlein กันดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วน้ำหอม CalvinKlein เนี่ยเขาจะมีแบ่งเป็น 2 ลายชัดเจนเนาะ ก็คือเราจะลองดูเราจะดูฝั่งนี้นะ ฝั่งขวาของแก๊งก็คือฝั่งนี้เขาจะเรียกว่าลายของ CalvinKlein ส่วนฝั่งนี้เขาจะเรียกว่าลาย CK ทุกคนจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันต่างกันยังไงว่า ตัวอย่างตัว CalvinKlein เนี่ยเขาจะมีการแบ่งแยกเป็นชายหญิง แต่ว่าอย่างฝั่งลายของลาย CK เนี่ย อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นเขาเรียกว่า unisex fragrance โอเคเนาะ ซึ่ง น้ำหอมที่เราจะมาพูดถึงและเปิดตัววันแรกวันนี้ก็เป็นอะไรที่สามารถเรียกได้ว่าเปิดซิงกับทุกคนเหมือนกันเนาะเราก็คือเปิดซิงของคลิปเราเลยดีกว่าก็คือ CK1 วู้ฮู้ตัวนี้เรามาดมกันก่อน แบรนด์ไม่ได้สปอนเซอร์นะ อันนี้ใช้เองเห็นไหมว่ามันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้มาแล้วหน่อยหนึ่งก็คือใดๆก็คือซื้อมาหลายขวด แล้วก็มีการแบบว่าเออได้มาบ้างใดๆบ้างเนาะก็มาดมกันเลยดีกว่า ตัว CK1 Eau de Toilette ตัวนี้เป็นกลิ่นที่มีความแบบ fresh clean สะอาด มันเรียกได้ว่าสะอาด แต่มันแบบมันสะอาดแบบ citrus citrus อะทุกคนพอจะเข้าใจไหมทุกคนลอง ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง key ingredient แล้วเนี่ย ทุกคนจะต้องรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นกลิ่นแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะจริงๆแล้วเนี่ยในตัว Calvin Klein เอ้ยตัว CK1 ตัวเนี้ย Olfactive Family ของเขาเนี่ยก็คือ Citrus Musky Citrus ในที่นี้มันหมายถึงผลไม้ที่แบบในตระกูลส้มมะนาวเนาะแล้วก็ Musky ก็คือตัวที่เป็นแบบมีความแบบ powdery musk อะ musk มันจะมีความแบบนวลๆของมันนั่นเอง ซึ่งมันก็มีอยู่ในตัว key ingredient เราจะพูดไปทีละอย่างกันแล้วทุกคนก็จะแบบ อ๋อ แล้วทำไมมันถึงเป็นกลิ่นนี้นี่เอง ถ้าเกิดว่าเราดมปุ๊บ top note กลิ่นแรกของเขาก็คือเบอร์กามอตนั่นเอง นั่นเป็นเหตุว่าทำไมเขาถึงใช้คำว่า citrus เนาะ เบอร์กามอตมันเป็นแบบ มันเป็นมะกรูดเนี่ยแหละ มันให้ความแบบเปรี้ยวสดชื่น แล้วก็ตัว heart note ของตัว CK1 ตัวเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเนี้ยมันสดชื่นมากยิ่งขึ้นก็คือตัวของ Green Tea นั่นเอง มันเป็นกลิ่นที่มันเขาเรียกว่าอะไร blend in แล้วก็ทำให้น้ำหอมตัวเนี้ยมันมีความสะอาด และตัวสุดท้ายที่เป็น base note ของตัว CK1 ตัวเนี้ยก็คือ musk นั่นเอง Key note ที่สำคัญเนาะ เราพูดกันอีกรอบมี bergamot มี green tea แล้วก็ musk 3 ตัวนี้เป็น key ingredients หลักๆ ของตัว CK1 แล้วก็ทำให้กลิ่นเนี่ยออกมาสะอาด แล้วก็สดชื่น แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ unisex และจะบอกว่าตัวนี้เป็นน้ำหอม unisex ขวดแรกของโลกเลยนะคะ จะบอกให้เขากำเนิดมาตั้งแต่ปี 1994 ไปบวกลบกันเองเนาะ แต่ว่าก็ใกล้เคียงกับอายุดิฉัน และตัวที่ 2 ที่เราจะพูดกันถึงในวันนี้เนาะก็คือตัว CKB นั่นเองเนาะก็เรียกได้ว่าเขาเป็นน้ำหอมคู่หูดูโอขาวดำระหว่าง CK1 และ CKB เนาะถ้าเกิดใครเคยใช้ CK1 ก็อาจจะต้องเคยใช้ CKB เพราะรู้สึกแบบว่ากลิ่นของเขามีความใกล้เคียงกัน แต่เขาไม่เหมือนกันนะ เขาจะมีความแตกต่าง แต่ก็ยังมีความแบบ familiar หรือคล้ายคลึงกัน เรามาลองดมกลิ่นกันก่อนดีกว่า ไปงั้นแหละก็คือก็ใช้อยู่ทุกวันนะเนาะ ก็กลิ่นตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราพูดกันแบบภาษาบ้านๆหรือง่ายๆเอาง่ายก็คือมันสปอร์ตมากกว่า หรือว่ามันแบบมีความเข้มมากกว่าตัว CK1 นั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะมีความแตกต่างกันเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็ยังมีความเหมือนกันกับตัว CK1 นะ เราจะมาพูดถึง Olfactive Family หรือว่าตัวตระกูลของตัวน้ำหอมตรงของ CKB กันก่อนเนาะ CKB เนี่ย Olfactive Family ของเขาก็คือ Aromatic Aromatic ก็คือมันมีความแบบ warm มากกว่า มันไม่ได้ fresh เท่ากับตัวนี้ แล้วก็เราจะมาพูดถึง key ingredient ของเขาว่าทำไมมันถึงแตกต่างแต่มีความเหมือน ก็คือตัว top note ของตัว CKB เนี่ย top note ของเขาก็คือ juniper berry มันเป็นเหมือนแบบเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง จะเอารูปขึ้นไว้สักด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหารูปได้ insert ไว้ตึ๊ดนะ อันนี้ก็คือ juniper berry มันเป็นผลไม้ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำให้มีความสดชื่นขึ้นมา แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เท่ากับตัวเบอร์กามอตตัวของตัวเหมือนตัว CK1 เนาะ แล้วก็ตัว hard note ของตัว CKB เนี่ยก็คือลูกพีชนั่นเอง ตัวพีชตัวเนี้ยก็คือตัวที่ทำให้น้ำหอมของ CKB เนี่ยแตกต่างจาก CK1 ตรงที่พีชเนี่ยเข้ามาทำให้มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แต่เราจะบอกว่าเฮ้ยพี่พีชอ่ะมันเป็นแบบผลไม้หวานๆปะแต่พีชของตัว CKB อ่ะมันกลิ่นมันจะแบบ มันจะไม่ใช่พีชที่มันมีความแบบ หวานจนเลี่ยนอ่ะ มันเป็นพีชที่มันสปอร์ตอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่มาลองดมเนี่ย เราจะไม่รู้เลยนะว่ามันเป็น ถ้าเราไม่ลองดม เราจะไม่รู้เลยว่ามันเป็นพีช แต่พอเราพูดว่ามันเป็นพีชแล้วลองดมเนี่ย ใช่ มันคือกลิ่นพีชออกมาเลย และตัวสุดท้าย hard note เอ้ย ไม่ใช่ hard note สิ base note base note ของมันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เหมือนกันกับตัว CK1 นั่นก็คือ musk นั่นเองเนาะ ก็เราก็มาเห็นกันแล้วว่าคู่หูดูโอขาวดำมีความเหมือนและแตกต่างกันก็แล้วแต่แต่ละคนจะไปเลือกประยุกต์ใช้เนาะ ใครชอบสะอาดสดชื่น ก็แนะนำเป็นตัว CK1 ใครชอบสปอร์ตแต่ก็ยังมีความแบบสดชื่นอยู่ ก็แนะนำเป็นตัว CKB นั่นเองนะครับ และเราก็เข้ามาสู่ลายที่ 2 หรือว่า second line ของ CalvinKlein นั่นเอง อย่างที่เราบอกไปข้างต้นเนาะว่า CalvinKlein เนี่ยเขามี 2 ลายหลักๆ ลายที่ 1 ก็คือลายของ CK ซึ่งจะรวมในพวก CK1 อะไรน้ำหอมที่เป็น Unisex ต่างๆ เอาไว้เนาะ แล้วก็ลายที่ 2 ก็คือลายของ CalvinKlein ซึ่งลายของ CalvinKlein เนี่ยหลักๆจะเป็น Master Brand หรือว่าเป็นน้ำหอมที่มีการแบ่งแยกชายหญิงอย่างชัดเจนนั่นเองเนาะ ซึ่งในลายของ CalvinKlein เนี่ยเขาก็จะแต่งแบ่งแยกออกไปอีกเป็นอีกหลายลาย ซึ่งลายที่เราเนี่ยจะมาหยิบออกมาให้ทุกคนได้ดูหรือว่าได้ดมได้ฟังกันเนี่ยก็คือลายของ Eternity นั่นเอง ซึ่งลายเนี้ยเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งลายที่เขาเรียกว่าอะไรอะ The Legend อะเป็นตำนานแบบทุกคนแบบต้องรู้จักต้องเคยใช้ที่มาของ Eternity เนี่ยมาจากคุณ CalvinKlein หรือว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาได้มอบแหวน Eternity Ring วงเนี้ยให้กับภรรยาของเขา มันก็เลยเหมือนเป็น story เรื่องเกี่ยวกับความรักระหว่างเขาและภรรยานั่นเอง ซึ่งแหวน Eternity Ring เนี่ยมันก็มาเป็น inspiration ให้กับน้ำหอมลายนี้ ซึ่งว่าชื่อว่าลาย Eternity เนาะ ซึ่งนอกจากเป็น inspiration เรื่องของคอขวดแล้วเนี่ย มันมีอีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงความรัก เราสังเกตไหมว่าน้ำหอมขวดนี้มันทำไม มันไม่มีอะไร cap เพราะว่าอะไรเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้มันมี cap เพราะเขาไม่อยากให้มันพรากจากกัน นั่นคือความรักเอ็นดู คุณหนู เนาะก็เราจะมาดมตัวนี้กันก่อนเลยนะพอเรามาพูดถึงตัว Calvin Klein Eternity Eau de Toilette โอเค รู้สึกเหมือนโดนผู้ชายโอบรัด ซึ่งจริงๆแล้วก็ใช้กลิ่นนี้อยู่แต่ว่านานๆจะใช้เพราะมันรู้สึกแบบมีความแบบผู้ชายแบบ masculine มากๆอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นแบบ Family Man เนาะถ้าเกิดว่า ใครใช้กลิ่นนี้แล้วแบบรู้สึกแบบ ป่าขาหนูอยากไปกอดป่าจังเลยอะค่ะ ซึ่งตัวนี้นะเราจะมาพูดถึง olfactive หรือตระกูลของมัน มันอยู่ในหมวดของ aromatic project ซึ่งมี key ingredient ทั้งหมด 3 ตัว top note นะ เราฟังกันดีๆ มันคล้ายๆกับอะไรสักอย่างที่เราพูดไปแล้ว ก็คือ top note ตัวนี้ก็คือเบอร์กามอตนั่นเอง มันมีความสดชื่น ตัวเขาสดชื่นนะ แต่ก็ยังมีความอบอุ่น เพราะว่าตัว heart note ของเขานั้นก็คือ geranium เดี๋ยวเราจะพยายามหารูปให้ได้นะ ถ้าเราหาเจอนะ geranium เนี่ย มันทำให้กลิ่นของเขาเนี่ยมันมีความ warm และปิดท้ายกลิ่นด้วย base note ก็คือ musk มันนวล มันอบอุ่น หลงรักคุณพ่อคนนี้จังเลยอะค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับตัว Eternity for Him Eau de Toilette แล้วเราก็จะมาเข้าสู่ Eternity for Her แต่ว่าตัวนี้เป็น Eau de Parfum สำหรับสาวๆที่ชอบน้ำหอมที่ติดทนนาน แล้วก็แนะนำที่เป็น Eau de Parfum เนาะมันก็จะติดทนนานมากกว่า หลายๆคนอาจจะรู้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครรู้เรื่องแบบความเข้มข้น Eau de Parfum Eau de Toilette ต่างกันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันในคลิปวิดีโอหน้าๆแล้วกันเนาะ แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดต่อกันถึงกับ Eternity for Her Eau de Parfum เนาะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่เราจะบอกเลยว่าเราขอดมก่อนนะ จะบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ แต่อันนี้เป็นน้ำหอมที่เราได้มา แล้วก็หลักๆจะให้คุณแม่ใช้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นขวดใหม่ของคุณแม่แล้วคุณแม่ติดใจ คุณแม่บอกว่าเออขวดเนี้ยแม่อันนี้เพิ่งซื้อให้แม่ใหม่เพราะว่าแม่บอกว่ามันเป็นน้ำหอมที่มันดมแล้วแบบ มันมีความแบบนวล สะอาด เป็นผู้หญิงที่รู้สึกแบบ มันไม่ได้สะอาดแบบ innocent นะ แต่มันเป็นสะอาดแบบ pure love อะทุกคนเข้าใจคำว่าแบบว่า ผู้หญิงคนนี้ดูเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ อารมณ์เหมือนฉันดมแล้วแบบแอปทักษะออนอะไรอย่างเงี้ย มันมีความแบบ ใช่เออ มันมีความแบบแอปทักษะออนเหมือนแบบเรียบร้อย พูดน้อย แต่ฉันก็ยังเป็นคุณแม่ที่strong นะ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นผู้หญิงเรียบร้อย แต่ฉันก็ไม่ได้แบบว่าสิ้นไร้ไม้ตอกเข้าใจไหม ใช่กลิ่นประมาณนั้น แล้วเราก็ รู้สึกว่ากลิ่นนี้มันแบบ ทำงานอ่ะใช้ทำงานได้เลย แล้วก็ถ้าเป็นผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยใช้กลิ่นนี้จะรู้สึกว่าดูน่าเชื่อถือ แล้วก็มันดูเป็นมันฉีดไปใน vocation ที่ต้องการจะแบบให้ทุกคนเคารพอะไรอย่างเงี้ยได้ดูเป็นน้ำหอมสุภาพว่างั้นเถอะไปงานบุญงานบาปได้ว่างั้นเถอะ เนาะแล้วก็เรามาพูดถึง olfactive family ของตัวนี้ก่อนดีกว่า olfactive ตัวนี้ก็คือ floral floral ก็คือดอกไม้ดอกไม้นั่นแหละนั่นก็เพราะดอกไม้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงทั่วไปก็ทำมาจากดอกไม้อะเนาะซึ่งตัว top note ของตัวนี้ก็คือ white lily ถ้าเกิดใครเริ่มเคยลองดมช่อดอกไม้ลิลลี่ ถ้ามีผู้ชายส่งดอกลิลลี่มาให้อะเนาะก็ลองดมดูว่ากลิ่นลิลลี่มันเป็นยังไง แต่นี้จะเป็น white lily นะ มันก็จะมีความสะอาดมากกว่า ส่วน heart note เนี่ยก็จะเป็น white rose ทุกคนสังเกตไหมว่าจะเป็นดอกไม้สีขาวทั้งคู่เลย เพราะว่าเขาต้องการจะสื่อให้ตัว Eternity for her ตัวเนี้ยมันมีความแบบเป็นความรักที่บริสุทธิ์ pure love ดมแล้วรู้สึกว่า มีความแบบไม่กระอักกระอ่วนใจที่จะอยู่ข้างผู้หญิงคนนี้นะ แล้วก็สุดท้ายตัว base note ตัวนี้ก็คือตัว sandalwood หรืออีกอย่างก็เรียกว่าไม้จันทน์นั่นเอง ไม้จันทน์อันนี้ไม่ใช่ดอกไม้จันทน์นะจ๊ะ ก็คือเป็นไม้จันทน์ที่เป็นไม้หอมนั่นเอง คือไม้จันทน์ตัวนี้มันจะเป็นกลิ่นหอมที่มีความแบบนวลๆแป้งๆ แต่มันก็จะไม่แป้งเท่ากับมัสนะ แต่มันจะเป็นความหอมนวลๆ พอมันอยู่ด้วยกันกับ white lily และ white rose เนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าฉันดูเป็นแอปทักษะออนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานบุญงานบาปแนะนำเนาะน้ำหอมตัวนี้ ฉีดทำงานได้เลิศ เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของแบรนด์ CalvinKlein เนาะแต่เรายังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นน้องใหม่มาล่าสุดของตัว CalvinKlein นั่นเองก็คือตัว CK Everyone นั่นเอง ตัวนี้นี่คือแกงเพิ่งไปเดินซื้อที่ King Power มาเลยนะ แต่ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมถึงซื้อของที่ King Power ได้ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีflight แต่ว่าเราก็สามารถไปซื้อของที่ King Power ได้ แล้วเขาก็จะมา Home Delivery ถึงที่บ้าน ตัวนี้เพิ่งมาถึงบ้านเราเมื่อประมาณ last week อาทิตย์ที่แล้วนั่นเองเนาะ เราก็รู้สึกว่าเออดีเหมือนกันเนาะ ตอนนี้แบบขณะที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้บินออกไปต่างประเทศ แต่เราก็ยังสามารถจะช้อปปิ้งสินค้าที่เป็น duty free ได้ แล้วก็จะบอกว่าถึงจะเป็น home delivery แต่ก็เป็นราคา duty free นะจ๊ะ จะบอกให้ก็ถ้าใครอยากไปลองดมก็ไปลองดมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา sample เล็กๆ น้อยๆ ให้ทุกคนได้ดูเนาะก็ขวดของเขาก็นี่ก็จะเป็นกล่องทั้งหมดเนาะเราก็จะมีอันนี้ ก็ในตัวของ CK Everyone เนี่ยเขาก็ขวดเขาก็จะข้างในก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็มีสเปรย์แยกมาต่างหากเนาะ ก็ตัว CK เนี่ยลายของ CK เนี่ยทุกตัวเนาะเขาจะ แยกออกมาระหว่างตัว cap กับตัวเนี้ยเขาจะแยกออกมาทุกตัวเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันเพราะตัวเนี้ยเขาสามารถเปิดได้เขาบอกว่า เพราะอะไรถึงทำเป็นแบบนี้ 1 เพื่อให้มัน travel หรือว่าเพื่อสำหรับการเดินทางนั่นเอง 2 สำหรับ เอาไว้ใช้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือรูปแบบของ after shave เขาบอกว่าตัวลายของ Calvin ตัว CK เนี่ยสามารถใช้เป็นตัว after shave ได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วพวกเราอะเมืองไทยไม่ค่อยใช้เป็น after shave กันหรอก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมืองนอกเขาอาจจะใช้เนาะ แต่เมืองไทยเราก็ใช้เป็นอะไร เป็นน้ำหอมทั่วไปนั่นเอง อ่ะ พอเราใส่หัวสเปรย์แล้วก็จะประมาณนี้ เรามาดมกลิ่นของตัว CK Everyone กันเลยดีกว่า คือคอสะบัดแล้วเนี่ย กลิ่นเนี้ยตัวเนี้ยเพิ่งใช้ช่วงเนี้ยใช้ทุกวัน เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งได้มา แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากได้อะไรที่มันค่อนข้างจะผ่อนคลายในสถานการณ์แบบนี้บ้านเมืองแบบนี้อะเนาะ ก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอะสดชื่น ใส แต่มีความ deep มันมีความขัดแย้งกันนิดนึงนะ มันมีความแบบสดชื่น แต่ยังมีความแบบ deep มากกว่า ถามว่าตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย ต่างกันไหมต่างกัน แต่ก็มีความเหมือนกันนั่นเอง เราจะมาดูกันเลยว่า ในตัวนี้กับตัวเนี้ย ingredient อะไรของเขาที่มันต่างกันบ้างนะ หรือว่ามีอะไรที่เหมือนกันบ้าง ตัวนี้ olfactive หรือว่าตระกูลของเขาเนี่ยก็คือ citrus green citrus อีกแล้วเห็นไหมก็คือลายของตัว CK เนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นแบบ citrus ก็คือสดชื่นด้วยกลิ่นของผลไม้ที่เป็นแบบพวกส้มตระกูลส้มตระกูลมะนาว ซึ่งตัวเนี้ย top note ของเขาก็คือจะเป็น organic orange oil เราให้ทุกคน mention คำว่า organic oil นะ แล้วเราจะมาพูดกันต่อว่าทำไมเขาถึงใช้คำว่า organic นั่นเองนะ แล้วก็ตัว heart note ของตัวนี้ก็คือ blue tea ตัวนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น green tea ตัวนี้เป็น blue tea สิ่งที่มันจะมีความแบบใกล้เคียงแล้วก็คล้ายคลึงกันเนาะ แต่ว่ามันเป็นชาคนละชนิด แต่ว่ามันจะมีความแบบ deeply มากกว่า คือมันดมแล้วมันมีความแบบสะอาดเหมือนกันเว้ย แต่ว่ามันจะมีความแบบ aquatic อ่ะ มันมีความแบบว่ามีความสดชื่นเข้าไปในตัวมันที่มีความแบบทะเลนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยที่เป็น heart note เออไม่ใช่ heart note base note ของเขาก็คือ cedarwood นั่นเองเนาะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยกลิ่นของตัว CK Everyone เนี่ย คำว่า everyone ในความหมายของเรานะ เรารู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย แล้วก็ไม่ว่าคุณจะชาติไหนอะเรารู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่มันกลางๆอะซึ่งในตรงเนี้ยเขาเขียนไว้เลยว่ามันเป็นน้ำหอมที่แบบค่อนข้างจะ gender free ด้วยนะ เห็นวันนั้นเขาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยที่เรา research ข้อมูลเนาะ มันเป็นน้ำหอม gender free ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นชนชาติไหนสัญชาติไหน ไม่ว่าเพศใด ใครๆก็ใช้น้ำหอมตัวนี้ได้ ยิ่งกว่าคำว่า unisex ก็คือ gender free นั่นเองเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาเขียนไว้อย่างชัดเจนตัวนี้เลย I am clean fragrance ฉันเป็นน้ำหอมที่แบบ clean สะอาด แล้วเขาก็เป็นทุกอย่างแบบ อย่างที่เรา insert ข้างกล่องเนาะมันค่อนข้างจะ pure แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมันมีความเป็นวีแกนแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นั่นคือ point สำคัญของน้ำหอมตัวนี้ กล่องเขาก็เหมือนแบบย่อยสลายได้ แล้วก็ขวดใด ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบว่าย่อยสลายได้ ก็ถือว่าเป็นน้ำหอมที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมาะกับเทรนด์ในช่วงนี้เนาะก็นี่ก็เป็นทั้งหมดของ line CalvinKlein ที่เราอยากจะแนะนำวันนี้เนาะก็แต่ละตัวก็จะมีข้อแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็มีความคล้ายคลึงกัน ก็ให้ทุกคนไปลองเลือกดูแล้วแต่ความชอบของบุคคลแล้วก็บุคลิกของแต่ละคนเนาะใครชอบความสะอาดสดชื่นก็ไปที่ CK1 ใครชอบสปอร์ตขึ้นมาหน่อยก็ไปที่ CKB หรือใครจะรู้สึกว่าฉันแบบมีความแบบกลางๆ ฉันแบบว่าไปได้ทุกที่แล้วก็มีความสะอาด ชอบน้ำหอมที่มัน clean มากยิ่งขึ้น ก็ไป CK Everyone แหละ ของดีของใหม่ใครๆก็ต้องอยากมีเนาะแล้วก็สำหรับ Line Eternity สำหรับตัวผู้ชายเนี่ยก็เหมาะสำหรับผู้ชายที่เป็น Family Man มีความอบอุ่น ส่วนตัวผู้หญิงเนี่ย บอกเลยว่าใครอยากเป็นแอดทักษะออนก็ต้องลองใช้ CK Calvin Klein Eternity for Her Eau de Parfum ดูนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของแบรนด์ CalvinKlein ที่เรามาพูดถึงวันนี้เนาะก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ